V เท่ากับ U บวก at คอนเซปต์ในหนึ่งนาทีมาดูกัน อันนี้คือ สาม หัวข้อหลักนะครับ ที่เราต้องรู้จักมันก่อนนะฮะ ก็คือว่าเรื่องของ distance velocity acceleration นะฮะ เอ่อ distance เนี่ยก็คือระยะทางนะฮะ แล้วก็ความเร็ว แล้วก็ความเร่งนะฮะ ระยะทางเนี่ยเราเข้าใจกันอยู่แล้วแหละว่ามันคืออะไรนะฮะ ต่อมา velocity ก็คือความเร็วนะฮะ ความเร็วลองจินตนาการเพิ่มนิดหนึ่งดูนะฮะ ต่อมาความเร่งฮะ ความเร่ง ความเร่งเนี่ยเป็นปริมาณที่บ่งบอกเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของความเร็วอีกทีหนึ่งโอเคไหม ผมจะอธิบายแนวคิดง่ายๆเกี่ยวกับความเร่งนะฮะ สมมติว่าผมมีวัตถุหนึ่งครับกำลังวิ่งตรงมาด้วยความเร็ว สี่ เมตร per sec นะฮะ แล้วแน่นอนครับว่าจู่ๆเนี่ยวัตถุเนี่ยเกิดความเร่งฮะ เกิดความเร่ง และใช้ความเร่งเนี่ยหนึ่งวินาที ฟังอีกทีนะฮะ วัตถุเกิดความเร่ง แล้วใช้ความเร่งไปในหนึ่งวินาที เราเราใช้ความเร่งเนี่ยฮะหนึ่งวินาทีฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไรรู้ไหมครับ ถ้าเราใช้ความเร่ง สาม เมตร per sec square ใน หนึ่ง วินาที สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าความเร็วนะฮะจะเพิ่มขึ้น บวก สาม เมตร per sec ครับ ความเร่งกับเวลาตรงนี้ฮะ มันจะทำให้ความเร็วตรงนี้เพิ่มขึ้นฮะ โอเคครับ แล้วคุณก็เอาความเร็วตรงนี้ครับไปใส่กับความเร็วเดิมของมันที่มันพุ่งเข้ามาใส่คุณตอนแรกครับ แน่นอนครับ หลังจากที่คุณใช้ความเร่งนี้เสร็จแล้ว คุณก็จะมีความเร็วเป็น เจ็ดจุดศูนย์ เมตร per sec นั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีแนวคิดเกี่ยวกับความเร่งแบบฉบับง่ายๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูอีกวิธีหนึ่งกัน ในกรณีนี้ผมจะใช้ความเร่งเท่าเดิม แต่ว่าผมจะเปลี่ยนเวลาเป็น สอง วินาทีนะฮะ ดังนั้นเนี่ยความเร็วที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้น หก เมตร per sec ครับ ดังนั้นเนี่ยความเร็วสุดท้ายที่เราจะได้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ สิบ เมตร per sec นั่นเอง อันนี้คือแนวคิดง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องของความเร่งนะฮะ ต่อมาฮะ ขออีกตัวอย่างหนึ่งฮะ ตัวอย่างหนึ่งอ่ารอบนี้เราจะให้ความเร่งเนี่ยเท่ากับลบสามเมตร per sec นะฮะ และเราจะใช้ความเร่งเนี่ยครับหนึ่งวินาทีฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ ความเร็วเนี่ยจะไม่เพิ่มขึ้นนะฮะ เนื่องจากความเร่งเราติดลบ ความเร่งเราติดลบเนี่ยบอกว่ามันจะช้าลงนั่นเองครับ v ของเราเนี่ยฮะจะลดลงครับ จะลดลงเท่ากับลบลงลบสามเมตร per sec นั่นเอง ทำให้ตรงเนี้ยครับ มันเหลือความเร็วอยู่แค่ หนึ่ง เมตร per sec นะครับ อันนี้ก็แนวคิดง่ายๆนะฮะ ขออีกตัวอย่างหนึ่งฮะ ตัวอย่างสุดท้าย จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าหากผมใช้ความเร่งเท่ากับลบสามเมตร per sec square นะครับ เป็นเวลา ห้า วินาทีฮะ แน่นอนครับว่าความเร็วเนี่ยมันจะลดลงไปเท่าไหร่ครับ ลบสิบห้าเมตร per sec นะฮะ ตอนต้นคุณมี สี่ เมตร per sec ฮะ แล้วลบไป สิบห้า เมตร per sec คุณก็จะเหลือความเร็วเพียง สิบเอ็ด เมตร per sec ครับ แต่ต้องไปฝั่งซ้ายนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณลบกันใช่ไหม สี่ลบสิบห้า ก็จะเหลือลบสิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยเป็นปริมาณตรงนี้ฮะ ถูกแล้วครับ ส่วนลบเนี่ยครับ เขาบ่งบอกว่าไปทางซ้ายนั่นเอง อันนี้ก็แนวคิดง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องของความเร่งนะฮะ แน่นอนครับว่าแนวคิดแบบนี้จะทำให้เราเข้าใจสมการ v เท่ากับ u บวก at ได้ดีขึ้นนั่นเอง ว่ามันมายังไง ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ขอบคุณครับ